จังหวัดกระบี่ของเรานั้น สร้างกันมาแต่ปีพ.ศ. 2415 มาถึงวันนี้ก็ครบ 150 ปี กว่าจะมาถึงวันนี้เราก็มี รุ่นก่อนตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดนะครับ ก็ได้พัฒนาบ้านเมืองหักร้างถางพงจนทั้งว่าเราเจริญเติบโตก้าวหน้ามาถึงวันนี้ จากเมืองที่ล้าหลังที่สุด ในฝั่งอันดามัน กลายมาเป็นเมืองที่เป็นที่สองรองจากจังหวัดภูเก็ต จากสิ่งที่ทางด้านของผู้สูงวัยหรือผู้ที่ผ่านพ้นมาแล้วเขาทำไว้ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณกับพวกเรา ก็ได้สร้างสิ่งต่างๆไว้อย่างมากมายไว้ให้กับลูกหลาน เพราะณวันนี้นั้นสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เสด็จมาที่จังหวัดกระบี่ เมื่อปีพ.ศ. 2502 ในวันที่ 13 มีนาคม พระองค์ท่านได้มีพระราชดำรัส ที่หน้ามุขของศาลากลางจังหวัดกระบี่ว่า จังหวัดกระบี่สร้างขึ้นมาโดยประชาชน หวังว่าทุกคนจะช่วยกันต่อไป และจังหวัดนี้เชื่อว่าเป็นนิมิตดี เพราะช้างเผือกที่ได้รับมาจากจังหวัดนี้ นี่คือสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่มีพระราชดำรัสให้กับพี่น้องชาวกระบี่ในยุคนั้น เราทุกคนก็รับใส่เกล้า มาถือปฏิบัติแล้วก็ช่วยกันพัฒนาด้วยความรักความสามัคคี จนมีกระบี่ในวันนี้ บ้านเมืองของเรานั้นมีความสวยงามทุกที่ ผู้ว่าพินิจบุญเลิศบอกว่าคนกระบี่ดีทุกคน คำขวัญของเมืองกระบี่บอกว่ากระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มัน ส่อให้เห็นถึงว่ากระบี่นั้นมีความสำคัญยิ่ง เพราะฉะนั้นจากการที่เราได้พัฒนาเมืองมา เราเป็นจังหวัดท่องเที่ยว จนทั้งว่าวันนี้เรามีรายได้เป็นอันดับ 4 ของประเทศ แต่ว่าก่อนจะมาถึงวันนี้นั้น ผู้คนที่ผ่านพ้น ตามกาลเวลานั้น วันนี้ที่สำคัญยิ่งก็คือผู้สูงวัยผู้สูงอายุ วันนี้เรามีชมรมผู้สูงอายุจังหวัดกระบี่ แล้วก็ยังมีชมรมผู้สูงอายุตามท้องถิ่นต่างๆ อีกมากมายทีเดียว วันนี้อาจารย์บุญเหลือชัยสุวรรณซึ่งเป็นประธานชมรม ผู้สูงอายุจังหวัดกระบี่นั้น ได้มีการจัดงานได้แสดงในความ รู้สึกที่ดีต่อกัน โดยได้เชิญของผู้คนนะครับมาเกือบ 300 คนมาที่นี่ มาร่วมแสดงความรู้สึกร่วมแสดงออกร่วมร้องเพลงทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน นี่คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และให้ความสำคัญของผู้สูงวัยผู้สูงอายุเหล่านั้น ผมมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งต่างเหล่านี้ครับมันก็เป็นบรรทัดฐานคนรุ่นใหม่ต้องสานต่อ เมื่อเราได้มีมุทิตาจิตทำเรื่องนี้ขึ้นมาแล้ว ก็ถือว่าต่อไปเราก็จะก้าวเข้าสู่วัยของผู้สูงอายุเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ครับการจัดงานครั้งนี้นั้นก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของ จังหวัดกระบี่ของชมรมผู้สูงอายุ คุณชวนภูเก้าล้วน นายกสภาการศึกษาจังหวัดกระบี่ ท่านบอกว่า อย่าจัดครั้งเดียวต้องมีการจัดครั้งต่อไป และต้องให้ยิ่งใหญ่ขึ้น เพราะการทำอย่างนี้นั้นเป็นเรื่องราวที่สร้างความดีสร้างความภาคภูมิใจ และก็สร้างความสำคัญให้กับผู้สูงอายุเหล่านั้น
วันนี้เป็น วันดี ที่ สถานที่นี้เราจัดชุมนุมผู้สูงอายุ 300 กว่าชีวิต แล้วก็รวมอายุแล้วเกือบ 20,000 ปี ท่านเหล่านี้เนี่ยก็ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับจังหวัดกระบี่มากมาย เพราะนั้นนี่ก็สมควรที่ลูกหลานเนี่ยให้การยกย่องแล้วก็มาชุมนุมสนุกสนานที่จะข้ามปี
สยามมุ่งจิตจิตสำคัญ ผูกไมตรีทั่วกันในแหลมทองอ้าว
เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานที่สำคัญก็คือจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ของการทำ ดีเขาเรียก day care นะครับเพื่อ ดูแลผู้สูงอายุในวัยสีเทา ให้ มีความสุขนะครับและใช้ชีวิตอย่างมีความหมายนะครับในอนาคตซึ่งจังหวัดกระบี่อีกประมาณ5ปีก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เต็มเขาเรียกสมบูรณ์แบบนะครับคือมี60ปีเนี่ยมากกว่า 20% นะฮะอันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นนะครับก่อน5ปีเพื่อจะให้มีความพร้อมที่จะทำให้ผู้สูงอายุจังหวัดกระบี่นะครับสามารถจะมีชีวิตได้อย่างมีความหมายมีความสุขนะครับ ในช่วงท้ายของชีวิตเนี่ยนะครับซึ่งจะเป็นโมเดลต้นแบบนะครับที่ สภาการศึกษานะครับจะทำโครงการนี้เนี่ยให้มีความมั่นคงยั่งยืนเพื่อจะดูแลนะครับกิจกรรมผู้สูงอายุได้อย่างต่อเนื่องนะครับจะทำให้เกิด สุขภาพนะครับพลานามัยและ จิตวิญญาณนะครับที่ก็เรียกว่ามีความสุขทั้งกายและใจนะครับในกลุ่มผู้สูงอายุจังหวัดกระบี่ครับ
ผมมีความเชื่อมั่นว่าต่อไปอนาคตครับ ไม่ว่าจะเป็นชมรมผู้สูงอายุชมรมอื่นๆหรือว่าท้องถิ่นต่างๆนะครับ ต้องรวมตัวกันผนึกกำลังกันเพราะจากสิ่งที่บอกว่า จังหวัดกระบี่สร้างขึ้นมาโดยประชาชนนั่นคือเป็นเรื่องราวของจังหวัดกระบี่ที่แท้จริงวันนี้ต้องขอบคุณทางด้านของชมรมผู้สูงอายุจังหวัดกระบี่และก็ขอบคุณผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านครับ ทำให้งานวันนี้นั้นประสบความสำเร็จมีความสุขและก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าเราจะก้าวต่อไปข้างหน้าต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับก็ขอให้ทุกคนนั้นนะครับได้เห็น ได้ร่วมกันนะครับได้สร้างในสิ่งที่ดีงามมันก็จะเกิดสิ่งที่เป็นความสุขเกิดขึ้นในภาพรวมของจังหวัดกระบี่ต่อไป ต้องขอบคุณที่ติดตามโกเงาเล่าเรื่อง ติดตามได้ทางเพจ กีรติศักดิ์ภูข้าวล้วนหรือทางด้านของ YouTube โกเงาเล่าเรื่อง ก็จะได้มีเรื่องราวดีๆเหล่านี้ครับได้เป็นความรู้แล้วก็บอกเล่าต่อกันครับขอบพระคุณครับ